กับอันไอ้อย่างนะ อันมากอย่างนะ สตอ
ผลไม้แอฟริกาใต้เนาะ
คล้ายๆ ค่ะคล้ายๆคล้ายๆนะคะอ่าแกงมาก
เอาเมื่อวานนี้ยังไม่กินอยู่
เอา
แซ่บอยู่บ่ตาพ่องเจ้ากินค่ะ
มันจางๆคันเมื่อเฮือนเฮาจังเอาเกลือใส่จักหน่อย
มันจางๆเอ อ
ก็สิคือบักกะทินนี่แม่นบ่ครับ
คือกระถินนี่นะคะคือสโตคือกระถินเฮานี่นะ
มันจางๆว่าซั่น มันจางๆว่าซั่นเพิ่นว่า
อันเอาอยู่ป่ะอันอันนะฮะ
เอาหน่อยนะเอาบ่ตา
เอาละไม่หมดเลย
โอ้ได้ปลาเมื่อกินเนาะ
สิเป็นผักหรือผลไม้อันนี้เนาะ
สักกะ มัดว่าซั่นมันละ20บาทพุ่นเด้นี่
เพราะเรากินเสยเนาะ
ของหัวเจ้าหัน
ลูกก็สิเอาไปลองเบิ่งไปทุบไปหยังลองเบิ่ง
มันจางๆบ่บ่
ฟาดอยู่บ่ครับ
ไม่ไม่ค่ะ
ครับมันซื่อๆอยู่
มันซื่อๆอยู่ต้องไปใส่เกลืออยู่เฮือน
อืมผมก็บ่เคยได้เห็นเรื่องมันผิว
อยู่บ้านกลางค่ะเป็นเงินนะคะบ้านกลางยางใหญ่นี่เป็นเงินค่ะ
นี่บอกเขาแก่บอก
ไม่ อันนี้เนี่ยพอดีกินแล้วค่ะ ถ้าเกินไปแล้วมันจะกินแล้วมันจะเหนียว
ดองก่อนมานึ่งหรือว่านึ่งก่อนคือมาดองเนี่ยปู่
ค่ะ ดองเลยค่ะ
ดองเลยบ่
ดองแต่ไม่ต้องไม่ต้องนาน
ดองแล้วค่อยมานึ่งเนาะ
โอ้หนี่
โอ้ยนี่แหละเขาจังบอกเขาจะพ่อง สุดยอดแล้ว
ค่อยๆเด้อตะพองเด้อเบิ่งงามันบ่ฮู้ว่ามันสีอัน
โอเค โอเค
ห้องปันห้องคอยมาคืออันต้นอันนี้
นั้น
ห้องคอยมาขึ้นง่าขามใครละบ่
เจ้าอย่าขึ้นแต่งามาขามงานี่ให้เจ้าขึ้นลองเบิ่ง
เออ ห้องคอยขึ้นง่าขามงามขาใครอยู่
ใครเสียเอาอยู่บ้านนี่
ผู้ไปแบ่งอัน
โอเค ไปกัน
นั่นกู
ขอบคุณค่ะ ลงมาเลย
เอาไปให้เราไปทิ่มใส่รถเราอันนี้จักสี่ห้ามากกันอนุเนื่องเอ้ย
หาปลาก็เก่งปีนต้นไม้ก็เก่ง
โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
จังแม่นหำคอยลูนเมื่อแล้วบัด
รูดมันนะ